สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ เอาใบน้อยหน่ามาใส่ ทำน้ำหมัก ช่วยฆ่าแมลงได้เป็นอย่างดี นี่ มันจะหมดแล้ว อันนี้พี่หนุ่ยให้มาก็เลยเอามาเติมเลย น้ำหมักน้อยหน่า ช่วยฆ่าแมลงได้เป็นอย่างดี อย่างที่บอกเหายังตายหมดหัว เอาไปใส่3 กิโลต่อน้ำตาลทรายแดง1 กิโลแล้วก็หมักไว้สัก15 วัน1 เดือน กรองเอาน้ำไป ใส่ ขวด ฟอกกี้ผสมอย่างละครึ่งแล้วก็ไปฉีดพ่น ทุก3 วัน นะจ๊ะ ใส่ไปเนี่ยหมักเนี่ย อันนี้จะหมดแล้วเราเอาน้ำเข้าไปรดราดพื้นไง รดราดลงดินแบบเพียวๆเลยก่อนที่จะปลูกพืชนู่นนี่นี่นั่น เขาจะได้ช่วยกำจัดช่วยฆ่าแมลงด้วย แล้วก็ เวลาปลูกเพาะปลูกอะไรก็แล้วแต่มันจะทำให้ ดินของเรามันไม่มีพวกแมลงที่ไข่อยู่ซุกซ่อนอยู่ไง เข้าใจใช่ไหมจ๊ะ ดูแลสุขภาพด้วย อย่าลืมดูแลสุขภาพให้ดีๆเด้อ แค่นี้นะ